กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวกับคนเตือนภัยค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องราวเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมนั้นลงข่าวหน้าหนึ่งหลายวันติดต่อกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว เราจะหยิบยกคำแนะนำมาบอกกล่าวให้คุณผู้ชมได้รับทราบ ว่าถ้าเกิดต้องการจะทำศัลยกรรมเพื่อความสวยงาม แล้วก็ต้องเลือกคุณหมอ ต้องเลือกสถานที่ในการทำให้ดีค่ะคุณหมอหรือศัลยแพทย์นั้นต้องเป็นผู้ที่มีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เช่นเดียวกันกับสถานที่หรือคลินิกเสริมความงาม ก็ต้องมีมาตรฐานและเปิดอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยเช่นเดียวกัน วิธีการตรวจสอบวิธีการดูควรต้องทำอย่างไรบ้าง ไปติดตามรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ
คำถามที่ว่าสาเหตุที่ทำให้ศัลยกรรมผิดแล้วชีวิตเปลี่ยนเนี่ยสาเหตุก็คือเกิดจากการที่ เราเลือกเอ่อคุณหมอที่ทำศัลยกรรมเนี่ยอาจจะไม่ตรง กับความเชี่ยวชาญที่แท้จริงนะคะ ก็เพราะว่า เหล่านี้มันเป็นศาสตร์และศิลป์นะคะเพราะนั้นการทำศัลยกรรมเหมือนกับเรา การผ่าตัดเนี่ยเมื่อลงมีดไปแล้วเนี่ยมันก็แก้ไขอะไรได้ยากนะมันก็เป็นแผลไปเลยเพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาให้ถ่องแท้ก่อนแล้วก็คุยกับคุณหมอที่รู้จริงทางนี้ค่ะซึ่งเราสามารถเช็คประวัติได้นะสอบถามได้แล้วก็ทุกอย่างควรจะมี second หรือ third opinion ก็คือไป ลองถามคุณหมอท่านอื่นๆคนอื่นๆด้วยว่าเขามีแนวทางในการที่จะรักษาเรื่องนี้ของเราอย่างไรนะคะแล้วเราก็ มาไตร่ตรองว่ามันเหมาะกับเราจริงไหมให้เวลาค่ะอย่าเพิ่งตัดสินใจเร็วนะคะค่อยๆดูว่าอันไหนเนี่ยเหมาะสมกับเราจริงหรือเปล่าแล้วก็นอกจากดูเช็คประวัติแล้วว่าคุณหมอเนี่ยเชี่ยวชาญทางนี้จริงเนี่ยสองเราก็ควรจะแวะไปดูสถานที่ขอดูห้องผ่าตัดนะคะถามคุณหมอให้ละเอียดว่าการทำผ่าตัดต้องมีดมยาไหมแล้วก็ใช้ยาอะไรนะเราแพ้หรือเปล่าเราก็ต้องรู้ประวัติเก่าของเราแล้วก็ทีมดมยาเป็นใครจากที่ไหนนะคะแล้วก็ไปดูห้องผ่าตัดด้วยตัวเราเองปกติเนี่ยคุณหมอก็ยินดีค่ะที่เราจะไปดูนะคะเราต้องไปดูว่าเออสะอาดจริงไหมทุกอย่างเนี่ยได้มาตรฐานจริงหรือเปล่าเพราะว่าเรากำลังฝากชีวิตเพราะช่วงที่ทำผ่าตัดเราจะต้องดมยานะคะหรือเราอาจจะฉีดยาสลบเพราะเราจะไม่รู้ตัวเลยตอนนั้นใครเป็นคนทำผ่าตัดให้เราเพราะฉะนั้นบางที่เนี่ยอย่างที่มีคดีอยู่เรื่อยก็คือว่า คนที่ทำกลายเป็นแค่ผู้ช่วยแพทย์อะไรอย่างหรือหรือไม่ใช่แพทย์ทำเนี่ยนั้นเราต้องซักประวัติให้ดีเลยเพราะว่าหรือว่าควรจะอย่าไปคนเดียวค่ะถ้าเราจะต้องไปศัลยกรรมที่มีการดมยามีมีการหลับเนี่ยก็ต้องมีญาติไปด้วยนะคะจะได้ คอยดูแลอยู่เป็นเพื่อนเรานะคะแล้วก็ได้เห็นว่าเออ ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามที่ตกลงกันตั้งแต่ต้นค่ะ ในกรณีที่ทำศัลยกรรมแล้วก็มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะ อันนี้เนี่ย คือถ้าเราทำในโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วเนี่ยถึงกระนั้นก็ตามเนี่ย ในโลกของความเป็นจริงเนี่ยมันก็จะต้องอาจจะมีข้อผิดพลาดได้ ซึ่งคุณหมอก็จะมีให้เราเซ็นยินยอมการผ่าตัดและรับข้อผิดพลาดนั้นอยู่แล้ว แต่ถ้าเผื่อเราอยู่ในแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจริงๆเนี่ยก่อนที่ท่านจะทำให้ท่านก็ต้องเข้าใจแล้วว่ามีข้อผิดพลาดแล้วท่านก็พร้อมที่จะแก้ไขให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่า อันดับแรกคือกัดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกก่อน คือพบแพทย์ที่ถูกต้องก่อน หลังจากนั้นเนี่ยปัญหามันย่อมอาจจะมีเกิดขึ้นได้ ทั้งๆที่คุณหมอรู้จริง ทุกอย่างทำถูกต้องหมดเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันก็เกิดขึ้นได้อยู่ดีอะค่ะ ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นได้อาจจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม ถ้ามันเกิดขึ้นกับเราเนี่ย ถ้าเราอยู่ในมือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้ว ท่านย่อมมีวิธีแก้ไขให้เรานะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ บางอย่างอาจจะไม่ได้แก้ได้ในทันที แต่ก็สามารถแก้ได้ค่อยเป็นค่อยไป แต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนทำเราต้องรู้หมดก่อนว่า risk ก็คือข้อเสี่ยงเนี่ยหลังจากเราทำจะมีอะไรบ้าง ซึ่งเรายอมรับไหม ถ้าเราฟังแล้วยอมรับไม่ได้ก็อย่าทำค่ะ เพราะถ้าพูดถึงศัลยกรรมเพื่อความงามแล้ว มันไม่ได้เป็นอะไรที่ที่จำเป็น คือเป็นแค่เพื่อให้เราดูบุคลิกภาพที่ดีขึ้น ซึ่งจริงๆบุคลิกภาพเนี่ยมันมีได้ตั้งแต่จากภายในด้วยนะคะ หมอชอบประโยคนึงที่ที่เขาพูดกันอยู่เสมอว่า แบงค์พันเนี่ยให้แบงค์ใหม่ๆเราเอาไหมเราก็เอาแบงค์พันเก่าๆเอาไหมเราก็เอาต่อให้แบงค์พันขยำขยี้มายับยุยี่เราเอาไหมเราก็เอาเพราะฉะนั้นคุณค่าของความเป็นแบงค์มันก็คือยังเป็นเงินพันหนึ่งชีวิตเราอะมีค่ากว่าแบงค์นั้นอีกเพราะฉะนั้นต่อให้เราหน้าตายังไงหมอว่าคุณค่ามันก็ต้องเกิดจากภายในด้วยแต่ถ้าเผื่อเรามีปัญหาที่เรารู้สึกเป็นปมด้อยอยากจะให้คุณหมอแก้ไขอ่ะ ก็ก็ไปทำค่ะแต่เลือกแพทย์ที่เรา ศึกษามาแล้วว่าท่านมีฝีมือเพราะเราต้องฝากชีวิตช่วงที่เราหลับบน บนเตียงผ่าตัดกับท่านนะคะเลือกให้ดีก่อนแต่ถ้ามีข้อผิดพลาดเลยเกิดขึ้นเนี่ยมันย่อมมีได้ค่ะอันนี้เป็นปุถุชนเนี่ยมันย่อมมีได้เราก็ต้องเข้าใจแล้วก็เดี๋ยวคุณหมอก็พร้อมจะแก้ไขให้เพราะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญท่านต้องเลือก แพทย์ให้ถูกก่อนนะคะ อ๋อในกรณีที่ว่ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะมีทางแก้ไขได้ไหมเนี่ย คิดว่าทุกอย่างเนี่ยมีทางแก้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าคุณหมอก่อนที่จะทำเนี่ยท่านก็ต้องศึกษาแล้วว่าการทำเหล่านี้มีข้อผิดพลาดอะไรบ้างแต่การแก้ไขบางทีอาจจะไม่ใช่คือใจร้อนไม่ได้ไงฮะบางอย่างสมมติว่าไปตัดถูกเส้นประสาทนะคะแล้วปากเบี้ยวเนี่ย ก็มีเวลาที่จะให้เส้นประสาทเนี่ยกลับมาคืนแล้วคุณหมอจะช่วยกระตุ้นใช้คลื่นไฟฟ้าช่วยกระตุ้นนะคะหรือว่า เอ่อ train กล้ามเนื้ออะไรให้มันหรือว่าอาจจะฉีดโบท็อกซ์อีกข้างหนึ่งให้มันเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างอ่ะมีทางแก้อยู่แล้วทุกปัญหา แต่ว่าเราใจเย็นๆทำไปด้วยกัน แต่สำคัญที่สุดคือกัดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกก่อนนะคะ ข้อผิดพลาด ก็อย่างที่หมอย้ำเสมอคือเลือกแพทย์ให้ดี เลือกสถาน พยาบาลที่ได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็ มีเพื่อนไปด้วย แล้วก็ไม่ใช่แค่คุณหมอเราต้องดูทั้งทีมงานค่ะ ทั้งทีมหมอดมยา แล้วก็เราก็ต้องศึกษาตัวเราเองด้วยเราแพ้ยาอะไรไม่ใช่ไม่ใช่บางคนเนี่ย ไปทำทรีทเมนต์ซึ่งความจริงไม่มีความเสี่ยงเลย แต่ว่าไปแพ้ยา แล้วก็ไปช็อกจากแพ้ยา ซึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุสุดวิสัยจริง ๆ ซึ่งคุณหมอก็ก็คงนึกไม่ถึงว่าคนไข้ท่านนั้นจะแพ้ยาอันนั้นอันนี้ต้องเป็นความร่วมมือด้วยกันค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ